แล้ววันนี้ท่านพี่น้องดูเหอะ บางทีเนี่ยไอ้ของถูกถูกหลักการแต่ไม่ถูกอารมณ์บางคนไม่เอาถูกแหละรู้ว่ามันถูกหลักการแต่นี่ไม่ถูกอารมณ์ของฉันอัลลอฮ์ศาสนาอะไรยากเหลือเกินเอาสิ่งที่ถูกใจ เอาสิ่งที่ปฏิบัติแล้วมันง่าย เอาที่ถูกใจแต่ไม่เอาถูกหลักการเรื่องของศาสนาเรียนจากคนที่รู้เรียนจากคนที่สอนของถูกและปฏิบัติกล้าทิ้งในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องวันนี้ถามว่าสังคมของเราที่เลอะเทอะที่ยังปฏิบัติสิ่งที่ปู่ย่าตายายสอนผิดๆมาเนี่ยที่มันยังเลิกไม่ได้เพราะอะไร เรามาทบทวนเหตุผลสิที่เลิกไม่ได้เพราะอะไร เพราะ ตำแหน่งหน้าที่ใช่ไหม เพราะ เดี๋ยวไม่ได้ความรักเดี๋ยวไม่ได้ความรักจากฝูงชนใช่ไหมเดี๋ยวไม่ได้ทรัพย์สินใช่ไหม ที่ทิ้งไม่ได้เนี่ย เพราะเหมือนกับที่ลุงนบีทิ้ง ศาสนาเก่าของเขาไม่ได้ ถามว่าลุงนบีเนี่ยท่านพี่น้องผมให้ท่านพี่น้องคิดนะ ลุงนบีเนี่ยรู้ของถูกไหมในชีวิตเนี่ยรู้ของถูกเพราะอยู่กับนบีรู้ว่าสิ่งที่นบีมุฮัมมัดเอามาพูดเนี่ยไม่ได้โกหกเลยเพราะหลานคนนี้ไม่โกหก รู้ว่าสิ่งที่นบีมุฮัมมัดสอนพูดปฏิบัติบอกเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผิดเลยแต่ ที่ไม่ยอมรับสิ่งที่มุฮัมมัดนำมาเพราะ เดี๋ยวบรรพชนจะว่า เพราะสิ่งที่คนมากอกหูนะว่าไหนจะทิ้งศาสนาของพวกฝูงเหรอจะทิ้งศาสนาเก่าแก่หรือจะทิ้งศาสนาที่ปู่ย่าตายายเราปฏิบัติมาหรือ เหตุผลแค่นี้เองท่านพี่น้องไม่ใช่ไม่เชื่อ ไม่ใช่ไม่รู้ว่ามุฮัมมัดพูดของถูก สังคมเราวันนี้เหมือนกันท่านพี่น้องไม่ใช่เขาไม่เชื่อสิ่งที่เราพูดน่ะถูก ไม่ใช่เขาไม่เชื่อว่าสิ่งที่เราบอกแล้วพยายามที่จะให้เขาเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราบอกไม่ถูก เขาเชื่อเขารู้ แต่ที่เขาไม่เปลี่ยนเพราะ เหมือนกับที่ลุงของท่านนบีไม่เปลี่ยน อะไรท่านพี่น้องเพราะศักดิ์ศรี วงตระกูล คำกระซิบกระซาบของบุคคลใหญ่บุคคลโตที่มากระซิบกระซาบวันนี้เหมือนกันท่านพี่น้องไปดูเหอะบุคคลที่บรรดาไม่เปลี่ยนเนี่ย ไม่เปลี่ยนเพราะตำแหน่งหน้าที่เฮ้ยมึงจะเปลี่ยนเหรอโอ้ยมึงจะเปลี่ยนไปได้ไงป๋ามึงปฏิบัติมาต้องกี่ปีกีมึงก็ปฏิบัติมาต้องกี่ปีถ้าหากเขาปฏิบัติผิดป่านนี้ไอ้พวกที่ตายไปตกนรกกันหมดแล้ว นี่คือคำพูดที่เราได้ยินใช่ไหมถ้าหากว่าผิดเนี่ยไอ้คนที่ตายก่อนหน้าพวกเจ้าเนี่ยพวกแกเนี่ยตกนรกกันหมดแล้วนี่คือสิ่งที่เขาเอามาเป็นหลักฐานบอกเราว่าจะทิ้งทำไมจะถอยทำไมจะไปเชื่อพวกคณะใหม่มันทำไมมึงจะทิ้งเหรอของดีๆแบบเนี้ยตะละเกนอิซิกุโบ ทิ้งเหรอ สวรรค์ทั้งนั้น ของดีทั้งนั้นจะทิ้งเหรอ บารซันจีจะทิ้งเหรอ บางบ้านบางคนเนี่ยทิ้งกุรอาน เอาบารซันจีเหนือกว่า จะทิ้งเหรอ เฝ้ากูโบสอนคนบนปากหลุมจะทิ้งเหรอ ทำบุญให้คนตายเนี่ยจะทิ้งเหรอ ของดีทั้งนั้นเลย ผมจึงบอกว่าวันนี้ท่านพี่น้อง ถ้าหากเรียนศาสนาแบบนั้นนะ เรียนศาสนาแบบว่า หลับหูหลับตาเรียน ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ถูกต้อง เสียเวลาท่านพี่น้อง เสียเวลาในชีวิตที่รู้สิ่งถูกแล้วไม่ยอมทิ้ง รู้ หมายถึงว่าไม่ยอมทิ้งของเก่า ลุงของท่านนบีเป็นไงท่านพี่น้อง ลุงของท่านนบีเนี่ย รู้ของถูกไม่ยอมเปลี่ยนก็เพราะห่วงไง ห่วงบรรพบุรุษ ห่วงปู่ย่าตายาย ห่วงของเก่าที่เคยกระทำกันมา ดังนั้นแล้วท่านพี่น้อง วันนี้สิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ เรียนรู้เพื่อให้กลับไปหาอัลลอฮ์แล้วรอด ให้กลับไปหาอัลลอฮ์แล้วรอด